นะครับพี่หมวย ขอโอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ
ทำไมพูดไม่เข้าใจกันเลยฮะ ทำอย่างกับพวกไม่เคยได้รับความรักอย่างนั้นแหละ ฮะ
โอ๊ยเสร็จยังวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ๊ย แล้วทำไมพวกแกจะต้องไปกันเวลานี้ด้วยวะ ร้อนจะตายเนี่ย
โทษทีว่ะมึงกูดูพยากรณ์อากาศผิดอะ แต่เขาบอกจริงๆนะเว้ยว่าวันนี้ฝนจะตกอ่ะ
เอาหน่าเอาหน่าอย่าเพิ่งเถียงกันเลยพวกมึง รีบไปจองคิวกันก่อนเดี๋ยวคนมันจะเยอะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าพวกมึงเป็นเพื่อนรักกูเนี่ย กูไม่ไปจริงๆนะบอกก่อน
ไป
เอาน่า
เอาหน้าเออ
เดี๋ยวฉันเลี้ยงชานมนะ
โอเค เดียว
ดิวเออ
เฮ้ย หายหน้าหายตาไปนานเลยนะมึงช่วงเนี้ยได้ข่าวว่าติดหญิงเหรอ
อิงอย่างอะไร กูก็แค่คุยกับเขาเฉย
ดูดีๆหน่อยนะระวังระวังไว้หน่อยแล้วกัน คนเนี้ยไม่ธรรมดานะ เฮ้ยไปไหนงานน้ำเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
พรุ่งนี้วันเกิดแล้วอะ เราไปไหนกันดีอะ อืม ภูเก็ตไหม หรือว่า ถ้าเอาใกล้ๆพัทยาก็ได้ ตอนนี้อากาศกำลังดีด้วย
ๆอืมอ้าวแล้ววันเกิดพี่ไม่อยู่กับที่บ้านเหรอครับ ผมว่าวันเกิดเนี่ยน่าจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะ มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีไม่ใช่เหรอครับ
หืม ไม่เอาอะอยู่บ้านน่าเบื่อจะตาย
อืม เอางี้เดี๋ยวผมพาพี่ไปช้อปปิ้งและพรุ่งนี้พี่ก็ไปฉลองวันเกิดกับที่บ้าน มันก็น่าจะเป็นการสร้างช่วงเวลาที่ดีนะครับพี่
เดี๋ยว เมฆส่งพี่แค่นี้พอ
อ้าวทำไมอ่ะพี่ ปกติแล้วเนี่ยพี่ก็ให้ผมขึ้นไปส่งเหมือนทุกครั้งไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ถือของขึ้นไปเองนะ
โอ้แค่นี้เองสบายมากพี่
บอกว่าไม่เป็นไรไง
เฮ้ยหมวย ก็อีหมวยไงมันบอกเลิกกับน้องเมฆไปแล้ว
น้องเมฆเนี่ยนะ ฉันก็เห็นเขาดูแลแกดีจะตายไป
ไปไหนก็ไปด้วยกันตัวนี้ติดกันตลอด
จริง ฉันไม่เห็นว่าจะมีวันไหนที่แกทั้งสองคนห่างกันเลยนะ ตอนนี้แกสองคนทะเลาะกันเหรอ หรือว่าน้องเมฆมีคนอื่น
เปล่า คือฉัน คือฉันรำคาญอะ ทำอะไรก็ช้า อยู่ด้วยก็เหมือนอยู่กับผู้ปกครอง แล้วที่พวกแกเห็นว่าตัวติดกันตลอดอะนะ คือมันติดฉันไว้แก ทุกที่ทุกวัน โคตรอึดอัดเลยอะ นี่ไม่รู้เวรหรือกรรมอะไรที่ต้องมาเจอคนแบบเนี้ย
เอ้า แล้วแกบอกเลิกมันไปยังไงอะ
ก็บอกเลิกไปเฉยๆเนี่ยแหละ แล้วก็วางสายไปเลย พวกแก พวกแกว่าฉันบล็อกเบอร์ไปเลยดีปะ
อันนี้ฉันว่าต้องแล้วแต่แกแล้วว่ะ ใช่ เรื่องส่วนตัว ฉันขอไม่ยุ่งนะ แล้วเรื่องความรักนะ ฉันขอบาย จริง แล้วถ้าพวกแกกลับไปคืนดีกันแล้วก็
ไม่ต้องห่วงกูเตรียมไว้รอแล้วจ้า
แล้วก็มาแดกกันให้หมดนี่แหละค่ะ โอ๊ย อีหมวย มึงไม่ต้องขำค่ะ เดี๋ยวกูจะป้อนเป็นคนแรกเลยด้วย
โอ้ยแกไม่เอาอะมันฝืดคอเอาขึ้นไปนะ
เออกินไปเถอะ
โอ้ ยไม่เอาเอากลับไปเลยไป
พี่หมวยครับ พี่หมวย พี่หมวยครับ เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ผมขอร้องนะครับพี่
ฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้ว ว่ารำคาญ เมื่อไหร่จะเลิกโง่แล้วเลิกยุ่งกับฉันสักทีฮะ
แต่ผมรักพี่หมวยคนเดียวนะครับ
ทะเลาะกันอีกแล้ว
กูไม่ได้รักมึงไง กูรำคาญ เลิกยุ่งกับกูซะ แล้วไสหัวไปให้พ้นๆเลยไอ้ควาย
เฮ้ยเพื่อน เป็นไรวะ
อีหมวยเกิดอะไรขึ้นวะ
มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันสิครับ
อ้าวเมฆ
อีหมวย มึงใจเย็นๆสิ ไม่เห็นเหรอคนมองใหญ่แล้ว
เออใช่ มีอะไรก็กลับไปคุยที่บ้านดีกว่า
คราวก่อนก็มาขู่กูว่าถ้ากูเลิกกับมัน มันจะฆ่าตัวตาย กูก็เห็นมันยังอยู่ดีนี่ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายไปจริงๆสักทีเลยวะฮะ
พี่ก็ไม่รู้จะช่วยแกยังไงวะ
ทำใจให้ได้ไวๆนะ
ฉันว่าวันนี้นายกลับไปก่อนเถอะหมวยมันยังคงโกรธอยู่อะ
ขอบคุณนะครับ
จากที่กูเห็นนะ กูว่าพอเข้าใจนะ แต่ถ้ามึงยังเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ มึงเองที่จะแย่ กูว่ามึงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเพื่อน
นี่ใช่เมฆหรือเปล่า
มาหาใครครับ
อืมพอดีหมวยเขาฝากของมาให้
แล้วนายเป็นใคร
นายไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นใคร ถึงนายรู้ไป เขาก็ไม่กลับมาคืนดีกับนายหรอก
นี่มันเสื้อที่ผมซื้อให้หมวยนี่ แล้วทำไมเขาถึงฝากคุณมา แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน
ฉันว่านายเลิกสนใจเขาเถอะ แล้วก็เลิกเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปผูกติดไว้กับขาคนอื่นได้แล้ว คนมันไม่รักมันก็คือไม่รัก ถึงนายจะไม่อยากฟัง แต่มันคือความจริงที่นายจะต้องเข้าใจ ฉันว่านายเลิกรอแล้วก็เลิกหวังที่เขาจะกลับมาได้แล้ว
ความจริงอย่างเดียวที่ผมจะเข้าใจ คือผมจะรัก แล้วก็จะรอเขากลับมาแต่เพียงเท่านั้น
นายนี่มันโง่ โคตรโง่เลย
ถ้าผมโง่เพียงเพราะผมรักคนคนเดียว ผมก็ยอม
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญโง่ต่อไปแล้วกัน แต่ฉันจะบอกอะไรไว้อย่างนะ ว่าโลกใบนี้ มันยังมีอะไรให้นายได้เรียนรู้อีกตั้งเยอะ นอกจากเรื่องความรักบ้าบออะไรนั่น
อีหมวย เรื่องวันก่อนที่แกทำอ่ะ แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
มันไม่เกินไปหรอก แบบนี้ละดีละ มันจะได้เลิกยุ่งกับฉันสักที
แต่เห็นหน้าน้องเมฆแล้วกูว่ามึงก็ใจร้ายกับน้องมันอยู่นะ
กูว่าเรื่องความรักนะ แม่งโคตรเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนที่สุดในโลกเลยเว้ย วันนี้รัก สักพักหน่าย แล้วก็กลับกลายไปเป็นคนอื่น เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงไม่อยากมีแฟน
แหม กูว่าไม่มีใครเอามากกว่าค่ะ เออเออติงตองเนี่ย ผู้ชายเขาไม่มองหรอกค่ะ
อะไรของมึงเนี่ยหยุดตีมแป๊บนึงก่อน ถามว่ามึงผิดไหมที่ไม่ได้รักมันอ่ะ มึงไม่ผิดหรอก กูรู้ว่าความรักอ่ะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก หรืออาจจะเป็นเพราะความหลงชั่วคราว แต่มึงอ่ะก็ไม่น่าไปให้ความหวังมันตั้งแต่แรกเลย กูเองก็สงสัยนะเว้ยว่ามันต้องโง่ขนาดไหนวะถึงไม่ยอมตัดใจจากมึงสักที กูเคยอ่านเจอเรื่องบัวสี่เหล่า แม่งและไอ้น้องเมฆอ่ะ มันก็เปรียบเสมือนบัวที่จมอยู่ใต้โคลนตมที่มันเรียกว่าความรักและหลงจนไม่สามารถแทรกตัวขึ้นมาบนผิวน้ำได้อะ น่าสงสารจริงๆเลยว่ะ
เฮ้ยหมวย น้องเมฆตายแล้วว่ะ
พูดอะไรของมึงวะ
เออ วันสองวันที่ผ่านมา มันยังมาตามเฝ้ากูอยู่เลย มันจะตายไปได้ยังไงวะ
เดี๋ยวแล้วมันเป็นอะไรตาย
มีคนบอกว่ามันขึ้นไปกินเหล้าบนดาดฟ้า แล้วก็ตกตึกลงมาตายอะมึง
วันเดียวกับที่มึงอ่ะให้อีพี่โยเอาของไปคืนมาแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วที่กูเห็นมันมาตามเฝ้ากูอ่ะ มันคืออะไรวะ
โถเอ้ยอีหมวย กูก็นึกว่ามันจะจบสวย มึงเนี่ยนะ
เออ หาเรื่องให้พวกกูแท้ๆมึง
แต่ฉันจะบอกอะไรไว้อย่างนะ ว่าโลกใบเนี้ย มันยังมีอะไรให้นายได้เรียนรู้อีกตั้งเยอะ นอกจากเรื่องความรักบ้าบออะไรนั่น
นะครับพี่หมวย ขอโอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ
นี่ทำไมพูดไม่เข้าใจกันเลยฮะ ฉันก็บอกไปชัดเจนแล้วนะ
แต่
ทำไมไม่เคยเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริงเอาแต่เลยทำอย่างกับคนไม่เคยได้รับความรักอย่างนั้นแหละฮะ
แล้วพี่มีความสุขมากหรือไง ที่มาหลอกผม
ฉันฉันหลอกอะไรแก
กาแฟ
พวกแก ฉันฝันเห็นเมฆอ่ะ มันน่ากลัวมาก นี่พวกแกขำอะไรอ่ะ มันน่าขำนักเหรอ มันจะเอาฉันไปอยู่ด้วยแน่
แล้วเมฆมันจะเอาแกไปอยู่ด้วยได้ยังไง
ๆทำไมอ่ะ
ก็มันยังไม่ตายค่ะ
นี่ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็ผมยังไม่ตาย แล้วผมจะไปหลอกพี่ได้ยังไงล่ะครับ
แล้วที่พวกแกบอกว่าเมฆเมาจนตกตึก มันคืออะไรวะ
ไม่มีใครโง่เกินกว่าที่จะทำร้ายตัวเอง หรือฆ่าตัวตาย เพราะแค่เรื่องความรักหรอกครับ
โอ้ยนี่ฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วที่ฉันฝันอะ
มึงคิดมากจนเพ้อไงอีหมวย
ก็ตั้งแต่วันที่เมฆโดนมึงไล่ไปวันนั้นน่ะ ผ่านไปสักสองสามวัน น้องมันก็มาขอให้กูช่วย
เพราะไหนๆ แกก็จะไม่คืนดีกับมันอยู่แหละ พวกฉันก็เลยจะเตือนสติแกไง
แล้วถ้าวันนั้นคนชื่อโยไม่ได้ไปหาผม ผมก็คงจะคิดสั้นไปจริงๆแล้วล่ะครับ
ทุกคน ฉันขอโทษทุกคนด้วยนะ ที่ทำให้เรื่องมันต้องวุ่นวายแบบเนี้ย
เออ
เห็นไหมล่ะครับ ว่าความรักเป็นเรื่องที่เข้าใจยากจริงๆ และผมก็หวังว่าเรื่องราวในครั้งนี้จะไปเป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของทุกท่าน ให้ผ่านพ้นความทุกข์ในเรื่องของความรักไปได้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ <laughs>